ชวนจับตาค้นหาเรือ "ไททัน" เทียบภารกิจกู้ภัยใต้ทะเลลึกนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตัวข่าวต่างประเทศนะครับของไทย พี บี เอส ก็รายงานว่าสหรัฐอเมริกาแคนาดายังไม่หมดหวังครับระดมกำลังแล้วก็ใช้ทุกวิถีทางค้นหาเรือดำน้ำ "ไททัน" ที่หายไปในมหาสมุทรแอตแลนติกครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับในขณะนี้ก็คือการระบุตำแหน่งของเรือดำน้ำให้ได้ครับ โดยที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็แคนาดาครับส่งเครื่องบินแล้วก็เรือออกสำรวจเพื่อที่จะมองหาเรือดำน้ำ "ไททัน" ทั้งจากบนฟ้าแล้วก็ในน้ำนะครับหลังจากที่ว่าหายไปในมหาสมุทรแอตแลนติกตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา เครื่องบินที่ถูกส่งมาร่วมทำภารกิจกู้ภัยในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องบินลาดตระเวนนะครับรุ่นหนึ่งนะฮะ โดยตามปกติแล้วเครื่องบินทั้งสองรุ่นนะฮะก็จะถูกใช้ทำภารกิจสอดแนมแล้วก็เก็บข้อมูลข่าวกรองแต่ก็มีบทบาทนะครับในปฏิบัติการกู้ภัยหลายครั้งรวมถึงนะครับการค้นหาเครื่องบินที่สูญหายแล้วก็อาจจะตกลงสู่ทะเลเนื่องจากว่า ทั้งสองรุ่นนี้นะครับมีขีด ความสามารถในการตรวจจับวัตถุใต้น้ำและก็เรือดำน้ำได้ นอกจากนี้นะครับทางการก็ยังปล่อยทุ่นโซน่าเพื่อให้คอยตรวจจับสัญญาณใต้ทะเลลึกด้วย ปัจจุบันนะครับยังไม่มีใครทราบว่าเรือ "ไททัน" นั้นเกิดปัญหาตรงไหนจึงทำให้ไม่สามารถคาดการรับมือของคนบนเรือได้ครับ กรณีที่ดีที่สุดก็คือว่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าเรือลำนี้เนี่ยมีปัญหาที่ระบบสื่อสารหรือว่าระบบไฟฟ้าซึ่งหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับคนบนเรือก็จะสามารถเปิดระบบความปลอดภัยได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการปล่อยน้ำหนักนะครับในตัวเรือออกไปเพื่อให้เรือเนี่ยลอยขึ้นสู่ผิวน้ำแต่เมื่อพิจารณาสถานการณ์จนถึงขณะนี้นะครับซึ่งยังไม่พบร่องรอยของเรือ "ไททัน" ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนเนี่ยจึงมองว่าโอกาสพบเรือบนผิวน้ำลดน้อยลงเรื่อยๆครับประกอบกับมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็อุปกรณ์โซน่าสามารถตรวจจับเสียงเคาะได้ ดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่าเรืออาจจะอยู่ใต้ทะเลหรือไม่ หากว่าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับเรืออยู่ตรงไหนจุดนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ สองถึงสาม อย่าง อย่างแรกคือเรือ "ไททัน" อาจติดอะไรอยู่ใต้ทะเล หรือว่าติดอยู่กับซากเรือไททานิก สำหรับกรณีนี้นะครับต้องส่งเรือดำน้ำลงไปสำรวจในจุดที่เรือ "ไททัน" ดำลงไปครับแต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คือว่าสภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็ทัศนวิสัยที่ย่ำแย่อาจทำให้การค้นหานั้นไม่ง่ายนะซึ่งอุปสรรคนี้ไม่ต่างจากความเป็นไปได้อีกหนึ่งอย่างก็คือว่าการที่เรือตกลงสู่พื้นทะเลครับ การกู้เรือดำน้ำไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับโดยเหตุการณ์ที่ถูกยกให้เป็นความสำเร็จในการกู้เรือในระดับลึกที่สุด แล้วก็คนบนเรือรอดชีวิตก็คือการกู้เรือหนึ่งนะเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เรือดำน้ำของแคนาดาลำนี้ฮะก็พาวิศวกรชาวอังกฤษสองคนเนี่ย ลงไปทำภารกิจวางสายเคเบิลโทรศัพท์ข้ามแอตแลนติก ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุและระหว่างที่เรือแม่เนี่ยกำลังดึงเรือขึ้นสู่ผิวน้ำทำให้เรือเนี่ยตกลงสู่ก้นทะเลนอกชายฝั่งไอร์แลนด์นะครับที่ความลึก สี่ร้อยแปดสิบ เมตร ภารกิจในการกู้เรือลำนี้ก็ใช้เวลาไปประมาณสัก แปดสิบ ชั่วโมงครับ แล้วก็ตอนที่ช่วยขึ้นมามีออกซิเจนเหลืออยู่ในเรือ พอหายใจเพียงแค่ สิบสอง นาทีเท่านั้น แต่ว่าที่น่าสังเกตคือว่าจริงๆแล้วเรือลำนี้มีออกซิเจนสำรองเพียงแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงครับ แต่เหตุใดเนี่ยอยู่ได้มากกว่า แปดสิบ ชั่วโมง คนบนเรือก็ใช้วิธีการจัดการนะฮะ ความเคลื่อนไหวเพื่อลดการใช้ออกซิเจน แล้วก็ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยให้น้อยลง นะจะช่วยยืดเวลาที่ว่าอยู่ในเรือได้นานขึ้น ซึ่งผู้เชี่ยวชาญเองก็มองว่าคนบนเรือไททันอาจจะใช้วิธีการเดียวกันนี้ ซึ่งอาจจะรวมถึงการหลับด้วยนะครับ